ในวันนี้เราก็อยู่กับเกมมือถือที่ชื่อว่า Cat Life Merge Money เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นเจ้าแมวน่าสงสารตัวหนึ่งที่ถูกทิ้ง เราจะต้องใช้ความน่าสงสารของเราขอเงินผู้คนและค่อยๆรวบรวมเงินให้เยอะพัฒนาคุณภาพชีวิตของเจ้าแมวน้อยตัวนี้ จากแมวข้างถนนจนกลายเป็นแมวระดับสูงกันให้ได้ กินอาหารดีๆ ใช้ชีวิตแบบหรูหรากันเลยทีเดียวนะ เราจะเอาเงินนี้มาทำความสะอาดลำตัวก่อน นี่ล้างตัวให้สะอาด ว้าว ดูเต้น ซื้อปลอกคออันใหม่ครับผม กลายเป็นเหมือนแมวมีเจ้าของ โอ้โห เข้าร้านอาหาร <laughs> เชิญรับเมนูอุ้ยมันแพงเหลือเกิน ขอเงินหน่อย <laughs> อาหารเม็ดไม่ต้อง ฉันจะกินกุ้ง lobster กินดีกว่าเฮ้ยหลายๆคนอีกนะเนี่ย อร่อย ใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้ก็ Cat Life Merge Money ดาวน์โหลดกันได้เลย รับรองสนุกแน่นอนนะผม